สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจองตั๋วเครื่องบินภายในประเทศ ผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชัน และไม่ต้องผูกบัญชีธนาคารนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่เว็บ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่าจองตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็ให้เรากดปุ่มค้นหา จากนั้นก็คลิกลิงก์นี้นะครับ ลิงก์แรกเลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วมันจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ จะเห็นว่าตรงมุมบนขวานะครับ จะมีปุ่มให้เราเข้าสู่ระบบ ในส่วนนี้เราจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทีนี้เราจะมาดูตรงส่วนนี้กันนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีทั้งเที่ยวเดียวแล้วก็เที่ยวไปกลับนะครับ ใครจะไปแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะติ๊กแบบไปกลับให้ดูก่อนนะครับ คลิกครั้งแรกที่วันที่จะเป็นเที่ยวขาไปนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กอีกทีนึงก็จะเป็นวันกลับนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกดถัดไปก็จะมีเที่ยวบินขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ส่วนของผมจะเดินทางเที่ยวเดียวก็กดตรงนี้ได้เลย จากนั้นเราก็เลือกสนามบินต้นทางนะครับ ของผมสะดวกไปที่สุวรรณภูมิ ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้นะครับ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นตัวนี้ครับ จากนั้นเราก็เลือกสถานีปลายทาง ของผมจะเดินทางไปเชียงใหม่ ในช่องนี้เราก็พิมพ์ว่าเชียงใหม่ขึ้นมาได้เลยครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้ เราก็ติ๊กไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นเราก็จะเลือกวันเดินทางนะครับ ของผมเลือกเป็นวันที่ 6 นะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าค้นหาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเที่ยวบินขึ้นมาให้เราเลือกมากมายนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยสายการบินมันจะขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะเต็มไปหมด บางทีมันก็เยอะเกินไปจนเราเลือกไม่ถูก เพราะฉะนั้นให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มที่เขียนว่าตัวกรอง ให้เรากดที่ปุ่มตัวกรองแล้วจากนั้นก็ดูตรงนี้นะครับ ว่าเราสะดวกบินในช่วงเวลาไหน ของผมสะดวกบินเป็นช่วงเวลาเช้า ผมก็กดตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมก็กดสำเร็จครับ มันก็จะขึ้นมาเฉพาะเที่ยวบินเวลาเช้านะครับ ที่เราต้องการ จากนั้นผมก็จะทำการเลือกเที่ยวบินที่ผมต้องการนะครับ อย่างตัวผมสะดวกบินเวลา 6.15 นะครับ ผมต้องการไปถึงเชียงใหม่เวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆ ผมก็เลือกเที่ยวนี้นะครับ เมื่อเลือกเที่ยวบินได้แล้วก็จิ้มลงไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะพาเรามาที่หน้านี้ครับ ถึงตรงนี้ก็ให้เราตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นชื่อของสายการบินที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเที่ยวบิน ส่วนตรงนี้จะเป็นสนามบินต้นทางนะครับ เราก็ดูว่าเราเลือกถูกต้องไหม ด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นสนามบินปลายทางนะครับ ก็ให้เราดูให้ดีว่าเราเลือกถูกสนามบินหรือไม่ ถ้าเลือกถูกต้องแล้วก็ให้เรากดคำว่าต่อไปนะครับ จากนั้นมันจะพาเราไปที่หน้ารายละเอียดการจองนะครับ ให้เรากรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของผู้จองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ กรอกตามหัวข้อเขาได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ให้กดที่ปุ่มบันทึกนะครับ จากนั้นมันจะพาเรากลับมาที่หน้าเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ให้เรากดตรงใต้คำว่ารายละเอียดผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นมันจะพาเรามาที่หน้านี้ ในส่วนนี้เป็นส่วนของการกรอกรายละเอียดผู้โดยสารนะครับ ถ้าเราจองให้ตัวเองก็ให้เราติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้อมูลมันจะขึ้นอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นการจองให้คนอื่นก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ให้เราไปกรอกรายละเอียดข้างล่างนี้ในส่วนนี้นะครับ กรอกเองได้เลยครับ ในส่วนของผมนั้นผมจองให้ตัวเอง ผมก็จะติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นข้อมูลต่างๆ ก็จะขึ้นมาให้ผมเองอัตโนมัติครับ แต่ในส่วนนี้ก็ยังมีที่เราจะต้องกรอกเองอยู่ก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้ครับ จากนั้นก็กดคำว่าเลือกนะครับ แล้วเราก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถูกต้องก็ให้เรากดบันทึกนะครับ จากนั้นมันก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าเพิ่มสัมภาระนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ติ๊กตรงคำว่าไม่มีกระเป๋าเนี่ยนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการเอาสัมภาระเราไปใบใหญ่ขนาดไหน น้ำหนักประมาณไหน ถ้าเราติ๊กตรงที่ไม่มีกระเป๋า ก็คือเราจะไม่ได้โหลดใต้เครื่องนะครับ เราสามารถนำของติดตัวเข้าไปได้ประมาณ 7 กิโลกรัมนะครับสำหรับสายการบินนี้ที่ผมเลือก หรือถ้าใครต้องการนำสัมภาระไปด้วยในปริมาณที่มากหน่อย ก็ดูตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำหนักกับราคาแจ้งไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเราต้องการเพิ่มกี่กิโลกรัม แล้วเราต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ส่วนของผมไม่ได้มีการนำสัมภาระไปด้วย ก็ติ๊กตรงที่ไม่มีกระเป๋านะครับ ก็ติ๊กได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้ก็ให้เรากดบันทึกนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้านี้ ให้เราตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องอีกครั้งนะครับ จากนั้นให้กดคำว่าต่อไปครับ ต่อไปในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ของเราจะไม่ผูกบัญชีธนาคารนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาทางด้านล่าง ของผมเลือกจ่ายที่เซเว่นนะครับ ก็กดที่ปุ่มสัญลักษณ์เซเว่นได้เลยครับ จากนั้นมันจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าสรุปยอดค่าใช้จ่ายนะครับ ในการจองตั๋วเครื่องบินครั้งนี้ ถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องเราก็กดปุ่มชำระเงินได้เลยครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็แคปหน้าจออันนี้นะครับ ไปที่เซเว่นเพื่อชำระเงินได้เลยครับ การชำระเงินที่เซเว่นจะมีการเก็บค่าธรรมเนียม 30 บาทนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการเสียส่วนนี้ก็สามารถผูกบัญชีธนาคารได้นะครับ หลังจากที่ผมไปชำระเงินที่เซเว่นแล้วนะครับ ประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ผมก็ได้รับอีเมลฉบับนี้ครับ เป็นอีเมลยืนยันการจองนะครับ ว่าเราได้จองและได้จ่ายเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ในหน้านี้ก็ให้เราตรวจสอบสนามบินต้นทางนะครับ สนามบินปลายทาง แล้วก็วันที่เดินทาง เที่ยวบินอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชื่อเราว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วก็ไม่มีอะไรครับ วันที่เดินทางเราก็ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวครับ หรือไม่ก็ใครไม่สบายใจก็แคปหน้านี้ไปหรือปริ้นไปด้วยก็ได้นะครับ ก็ขั้นตอนการจองตั๋วเครื่องบินผ่านมือถือง่ายๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังก็ผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ